สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 8 กับ 1 01 03 06 08 09 30 31 33 36 39 033 081 608 083 จับคู่กับ 03 30 81 18 13 31 1001 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี V 0 กับ 3 4 กับ 6 00 02 03 04 06 30 34 36 33 36 39 360 643 642 640 จับคู่ก็ 03 30 46 64 6006 นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ